สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม พบพ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องบ่าวน้อย บักหล้าน้อยแชนแนลครับผม <laughs> มื้อนี้บักหล้าน้อยก็ได้เนื้อนะครับ กับตับกับสามสิบกีบมาซอยจุ๊กินกับข้าวครับ ยามมื้อแลงครับผม คิดอยากครับพี่น้อง <laughs> มาเด้อครับ มาแซ่บๆนำกัน จั่งใดก็ขอฝากติดตาม กดติดตาม กดใจ กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้บักหล้าน้อยนะครับ พอได้เฮ็ด มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อครับผม <laughs> มา มา มาครับ มา มา โอ้ย เนื้อก็งามๆครับ ตับก็หวานๆครับ ตับ มาครับ มา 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 มากินกันครับ มาครับ บ่เว้าหลายยายห่างครับ นี่เป็นประเด็นครับ มื้อนี้ก็มีผักเกาะผักนะครับ กับแกล้ม ผักแกล้มนะครับ ก็มีผักกาดขาวครับ ต้นหอม ผักชีนะครับ ผักโหระพาครับ บักแตงครับผม แตงกวาครับ บ่หลายยายห่างครับ มาจัดจวดครับมื้อนี้ หวานๆแซ่บๆเหมือนกันครับ เนื้อหวาน กับแจ่วเพี้ยขมๆนะครับมื้อนี้ คำใหญ่ๆโลดมื้อนี้ บ่ได้กินโดนแล้วครับพี่น้อง ผู้ใดบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับ ขอโทษขออภัยหลายๆครับ ผู้ใดบ่กินดิบ บ่กินเนื้อสัตว์ บ่กินเนื้อใหญ่นะครับ สัตว์ใหญ่ครับ ขอโทษขออภัยหลายๆ เบิ่งจากจังหวัดใดก็คอมเมนต์บอกผมแหน่เด้อครับ ให้ผมได้อ่านคอมเมนต์แหน่เด้อครับผม ว่าอยู่จังหวัดใด รับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์บอกกันนะครับ เนี่ย หั่นส่ำนี้พอ นี่ก่อนครับ ตับอันนี้ โอ้ย แซ่บ ตับหวานๆกันครับ บ่ได้กินโดนแล้ว ผมก็ได้ อันนี้ตับตอนนี้ไง มา มาครับ มา มา โอ้ หลายยายห่างครับ มีดก็คมคมครับพี่น้อง <laughs> สึกเบิดแล้วล่ะ มีดก็ได้ นี่ก็ไว้ก่อนครับ มา มา แซ่บนำกันครับ โอ้ 30 กีบครับ ฉีกแล้วรสนี่ โอ้ย ห่อตับครับ ตับครับ หวาน พี่น้อง ใส่ตับสองตอนหมดเลยครับ นี่สอง คุยมันนะ แจ่วเพี้ยขมๆ แซ่บๆเหมือนกันครับ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง แล้วกัน ขอคำยังไง ขอโทษขออภัยหลายๆครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆครับ เมื่อกี้เขาเจ้ามายืมกุญแจรถ ขอโทษครับ โอ้ แซ่บๆกันครับ แซ่บๆ แซ่บๆพี่น้อง หวานจ้วยครับ ตับ กินข้าวนำกันครับ มื้อนี้ยามแลงครับ กับข้าวแลงครับ กับข้าวแลง มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกัน กับซอยจุ๊ครับ แซ่บ ขอโทษขออภัยหลายครับ เสียงน้ำเด้งครับ บ่อะไรไอ้ฮัง แซ่บๆนำกันพี่น้อง นี่ก็บรรยากาศในห้องเจ้าของครับ นี่ดอก ข้างนอกเสียงดังครับ ซึ่งเสียงเครื่องบินแน่ เสียงเด็กน้อยแล่นเล่นแน่ครับ เสียงรถแน่ครับ เลยบ่อยากไปอัดข้างนอก บรรยากาศในห้องเจ้าของนี่นะครับ ครับ 30 กีบ พันตับ 30 กีบครับ โอ้ย แน่น กรึบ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  ยำ ว้าย แจ่วเพี้ยขมๆ พี่น้อง ใส่ช้อนบ่สะใจครับ ใส่มือโลด นี่ครับ ลองสัก 30 กีบเบิ่งครับ โอ้ย น้ำกรุบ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 ดีครับเนี่ย ตับครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง หั่นเป็นไง นี่ก็คมๆ นะครับ มีดปาดบ่ค่อยอยากขาดปานใดเด้ คำใหญ่ๆ โลดแกงพี่น้อง ครับ คำใหญ่ๆ จะแซ่บๆ เหมือนกัน ได้ลืมบอกแก้คาวพี่น้อง ลืมแก้คาว แก้คาวพี่น้อง จับไป แก้คาวพี่น้อง แก้คาว ขอโทษขออภัยหลายเลยนะครับ ยกโลดบ่มีแก้ว ครับ ขี้กระตือครับ ขาขี้กระตือ 30 กีบครับ ห่อตับครับ ห่อเนื้อครับ เอ้ย คำใหญ่ๆ เนาะ แซ่บๆเหมือนกันครับ มา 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 พี่น้องมา โอ้ แซ่บแฮง 30 กีบพี่น้อง โอ้ย หลายๆครับพี่น้อง เคิ่งโลเลยนะพี่น้อง ยังกินบ่เบิดอยู่ แซ่บๆ แจ่วเพี้ยขมๆ พี่น้อง แซ่บคักขนาด สวัสดีครับ จากคลิปนี้ขอลาก่อนนะครับ บัดนี้ก็ได้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บักหล้าน้อย Channel เด้อครับ เขายังมี